โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้มานะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับเกม PG แท้นะครับเพื่อนๆมันต้องขึ้นอย่างนี้เท่านั้นนะครับได้การยืนยันนะครับจาก PG Soft นะครับว่าเป็นเกมค่ายแท้แน่นอนนะครับจัดไปครับสำหรับวันนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างอ่ะ วันนี้ก็จะไม่พูดเยอะนะครับมาลองเล่นให้ดูกันอีกสักรอบขออนุญาตรีอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ นะครับมานะครับมาดูกันซิว่าจะรอดหรือไม่นะครับ ตึงๆเลยนะครับวันนี้เอาเข้ามา1เครนะครับขอเล่นเป็นละ30นะครับกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะแตกนะครับเพื่อนๆวันนี้ขอไม่ซื้อฟรี นะครับกดไปเรื่อยๆครับ30หมุน auto ไปเลยนะครับมาดูกันซิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รอดหรือเปล่านะครับ bet ละ30เท่านั้นนะครับ เรียบร้อยครับมาก่อน scatter ใช้3ตัวป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่ามันได้จริงไหมนะครับ โอ้โหไม่น่าพลาด เอาแล้วไง เอาแล้วไงเพื่อนๆ เอาแล้วไง แม่งนิ่ง อย่าเอาให้โดนนะ ไอ้แม่งนิ่งว่ะเหมือนจะโดนลดเบ็ดก่อน เหมือนจะโดน ใจเย็นนะครับค่อยๆกด เอาเข้า scatter เฉยเข้า scatter เฉยครับ bet ละ10ครับ10หมุนนะ เอาดินะครับจะรอดหรือไม่นะครับวันนี้เอาเข้ามา1เคครับยูแท้ลิขสิทธิ์แท้ครับค่าย PG สาวถ้ำนะครับผมว่าใครๆก็ต้องรู้จักเกมนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีตัวหนักๆออก ขอตัวหนักๆหน่อยละกัน ขอตัวหนักๆหน่อยละกันมา 1,200 คูณ8ไปต่อครับคูณ10ครับ ไปต่อครับคูณ12ครับ โอ้โหแน่นๆนะเพื่อนๆแน่นๆครับเรียบร้อยครับดีดขึ้นมา 1,400 ครับบวกขึ้นมาก่อนเลยนะครับเห็นไหมครับ PG มันดีอย่างนี้ครับเพื่อนๆ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดไป นะครับถือว่าเริ่มมาแล้วนะครับกับช่วงเวลา เที่ยง50นะครับ เอาเรียบร้อยครับเข้า scatter ครับ เฮ้ยกดเป็นมาครับ2025ครับเป็นเกมที่น่าเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าไม่ขี้เหร่นะครับ เนี่ยแค่นี้เราก็เลิกได้แล้วนะครับ หรือเหลือครับแบบนี้ แตกลั่นๆครับ แตกลั่นๆครับอีก9หมุนครับชิวๆก้อนโตมาก่อน 2,500 เอาวะ นะครับ 240มายังไงต่อ อีก6หมุน210มาคูณ16ไปดิ อู้เสียดายเคแถวหนึ่งไม่ออกครับ เรียบร้อยครับ คูณ18โอ้ยมีเสียวผมบอกเลย เดี๋ยวผมขอเพิ่มเบสไปต่อนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่า ตามสูตรเดินตามสูตรครับ มาไอ้เขียวมา โอ้โหไม่น่าพลาดอีก2หมุนสุดท้ายครับ ผมขอลองเล่นสุดรอบหนึ่ง ถ้าอย่างนี้เขาเรียกเดินตามสูตรละ นะครับแบบนี้เดินตามสูตรละนะครับ กดเบ็ด400มา ติดป่ะ scatter มา เอาเรียบร้อยครับเข้าอีกครับ scatter 4ตัวจัดไปอีก10หมุนรอบนี้แหละได้เลิกแน่นอนครับรอบนี้แหละนะครับของจริงไม่ติงนังแน่นอนนะครับ เอาว่า เพื่อนๆมาดูกันนะครับ จะบวกเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อย โอ้ย ซีดปากรอเลย อะไรวะ ทำไมได้น้อยจังเบ็ด400มาดิ 2,500 มา ไปต่อ ไปต่อแน่นอนให้มันได้งั้นลูกพ่อ โอเคสวยเคแถว3เรียบร้อยได้อยู่โอ้โหว่าอย่างงี้ สวยครับ 5,000 มาแล้ว มาแล้วไอ้เขียวลูกรักมาแถวหนึ่ง โอ้โหไม่น่าพลาดครับก้อนโตมาครับเท่าไหร่ครับ 24,000 ครับยังเหลืออีก3หมุนนะครับวันนี้เอาเข้ามาบางๆแต่ล่อเฉยนะครับบอกแล้วไม่มีพลาดนะครับ โอ้ยเม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดหนักเม็ดนี้เม็ดหนักครับก้อนโตเม็ดเดียวอยู่เลย 28,000 อีกหมุนหนึ่งครับ แคปรูปนี้มา20ท่านแรกรับไปคนละ 1K เลย นะครับคนละ 1K เลย นะครับ เป็นยังไงเพื่อนๆเลิกครับ ยูแท้ลิขสิทธิ์แท้เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่าคนมีของครับ 2025 เป็นเกมที่น่าเล่นอยู่เหมือนเดิมครับสำหรับเกม PG สาวถ้ำนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สุด แม่งสุด แม่งสุดสุดจัดนะครับเพียงแค่นี้ครับเอาออกได้เลยนะครับไม่ต้องอยู่นานนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับลองไปเบิ่งกันดูนะครับต้องบอกว่า ลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นถึงจะอยู่รอดนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ